May I help you? May I help you? May I help you? ให้หนูช่วยนะ May I help you? May I help you? May I help you? ให้หนูช่วยนะ
สนับสนุนโดย King Power เข้าใจนักเดินทาง ปตท พลังที่ยั่งยืน กลับมาสนุกกันต่อกับรายการ May I Help You ให้หนูช่วยนะ ในสัปดาห์นี้เคสช่วยหน่อยนะทั้งสองเคสของเรา ซึ่งก็คือเคสคุณจิ๋วนภาเกียรติวันชัย อดีตแชมป์มวยโลก ส่วนอีกหนึ่งเคสก็คือ น้องชิว หนูน้อยยอดกตัญญูซึ่งทั้งสองเคสขอการสนับสนุนจากเย็บผ้า เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพหารายได้เลี้ยงครอบครัว และในตอนนี้เคสของคุณจิ๋วนภาเกียรติวันชัย มีน้องๆเลือกช่วยเหลือแล้วสองโชว์นั่นก็คือ น้องโนเกีย ลิเกจิ๋วและน้องแทนแทนเดาะบอลขั้นเทพ ส่วนเคสน้องชิว ยังต้องรอลุ้นกันต่อนะครับ
เมนูแกงเห็ดเพาะใส่ไข่มดแดงและแมงแคง
ทำเมนูเดียวเหรอ
ไม่ครับสองเมนูครับ
อีกเมนูหนึ่งทำอะไรฮะ
ซูชิครับ
ซูชิว่ะ
หนูเป็นคน
ซูชิ
นั่น
ซูชินี่มันเป็นไง
เออซูชิไงฮะ
อ๋อ
โอ้ยชอบ
เราอยู่ใกล้เขาเราเริ่มแปลได้แล้วเนี่ย ซูชินี่รู้เลยซูชิซูชิอะไร
เรียนรู้เร็วจังเลยนะครับน้องณัชชา
ข้าวเหนียวแล้วก็แมงแมงแมงแคง
อ่า
มาใส่แล้วก็เอาไปจ้ำกับ น้ำจิ้มซูชิคือ
ไปจ้ำกับน้ำจิ้ม
เอาไปจ้ำเนาะ
จิ้มซีฟู้ด
นั่นอ่ะ
อีสาน
นั่น
เจี๊ยบประเด็ก
น่า
ไม่เคยเห็นกันแมงแคง
เอออยากรู้แมงแคง
เคยได้ยินนี่แหละนะฮะ
ไอ้เจ้าแมงแคงที่ว่านี่มันมีหน้าตายังไง อยากเห็นไหมล่ะครับ และตอนนี้เชฟเลียวกับน้องอ้วนก็พร้อมแล้ว ไปพบกับลีลาสุดกวนกับเมนูสุดแซ่บกันเลยครับ
เครื่องปรุงนะครับ พริกครับเกลือครับเห็ดขาวครับเห็ดเขียวครับ
เห็ดเขียวอะไรพี่เห็นเป็นพริก
พริกเขียวครับ
นาน
อันนี้โกหกคนดู
หลอกกันนี่นา
ถึงว่าไอ้อ้วนหา
เห็ดเพาะครับส้มม่วงครับนี่ครับ
แมงแคง
แมงแคงครับมันจะมีกลิ่นหอมนะครับไข่มดแดงครับ
อืม
บอกหน่อยอยู่
อีตูครับ
ฮะ
อะไร
ผักอีตู
อีตู
ผักอีตู
อ้วนอย่าทิ้งพี่นะ
ขั้นตอนแรก
เอาละ
อ่ะทำให้เหมือนอยู่ในคลิปเลยนะครับะเดี๋ยวพี่จะยืนดูไกล
อ่
ๆท่าจุดเตามันเนาะ
ทำไมก้งก้งโค้งขนาดนั้นด้วยนะ
ใส่น้ำครับเชฟ
ครับ ขั้นตอนแรกนะครับตำพริกเลยครับพริกครับใส่เลย
หม้อเชฟหม้อหม้อเชฟหม้อหม้อเชฟหม้อเดี๋ยวหม้อคว่ำ
เออ
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
พริกใส่หม้อนะครับ
อืม
นะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับนี่นะครับ ชั่วโมงครับ เสร็จเลย
เสร็จเลย
เห็ดเพาะครับ
อันเนี้ย
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
พริกเขียวครับ เสร็จเลย
โอ้
เห็ดขาวครับเสร็จเลย
เหลือไว้ทำไมสองอัน
แน่ ไม่เตือนก็ไม่เทเว้ย
เหลือไว้ให้ทักนี่ไง
เอาไรบัว
จะไปรถ
จงไว้นี่
เนาะ
จงไว้จักหน่อย
เหลือไว้ทำไมฮะ
จงไว้
ทำไมต้องเหลือไว้สองสามตัว
จงไว้ดูครับเป็นบุญ ปลาแดกครับเสร็จเลย
โอ้ยกลืนน้ำลายกลืนน้ำลาย
คืออยู่เซฟคืออยู่
สามีเนาะ
เขาก็ช่วยกันดีเนาะ
รอให้สุกครับ ก็รอให้สุกเรามาตำเจียวปลาแดกรอเลยนะครับ
โอ้โห
ขั้นตอนแรกใส่หอมก่อนนะครับ ใส่หมดครับตำให้แหลกก่อนนะครับ
เนาะมันเหมือนกัน
ปลาแดกตอน
ปลาแดกตอน
นะครับ
เอาแต่ตอนเด้อครับเด้อ นี่นะครับ ปลาแดกตอนใส่เลย
โอ้
จับปลาแดกใส่น้ำตาลนะครับ
เชฟลองชิมไหม
จับปลาแดกเสร็จแล้วนะครับ
ครับใส่ถ้วยเลย
ในที่สุดเมนูอีสานสุดแซ่บก็เสร็จสมบูรณ์แต่จะอร่อยสมคำล่ำลือหรือไม่นั้นไปชิมกันเลยครับ
เป็นตอนเลยเนาะ
อืมเผ็ดเหมือนกันนะ
ไอ้แมงอันนี้แหละเป็นไม่เคยกินเลยเกิดมา
นั่นนะ
มันกินว่าแม่นอำกันเล่นเด้อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอื้อยให้ให้เอื้อย
อร่อยเลย
นั่นละนั่นละ มา
อร่อย
พี่ถามก่อนได้ไหมว่าถ้าคำแรกสองคำแรกไปแล้วสาบานว่า จะไม่ไหลนะ
ครับ
ฮะ
สบายครับ
โอเคนะ
ครับ
โอเค
พี่นุ้ย
เอาคำใหญ่ๆเลยนะ ชื่อเมนูอะไรนะเชฟ ชื่อชื่อเมนูอะไรนะครับ
เพาะใส่ไข่มดแดงและแมงแคง
แมงแคง อืม เอาให้แมงแคงมาใส่นี่เองซูชิ
ซูชิอีสานครับ
น่า
โอ้โห
เป็นอย่างไรบ้าง
เป็นไง
มันตัดแซ่บ
นะ
แซ่บหลาย
นี่
อ่าเดี๋ยวจิ๊บชิมชิมแค่อันนี้ก่อน
อืม
มาเดี๋ยวลองดู
แล้วเดี๋ยว
ว่ารสชาติเป็นยังไง
ฝีมือไม่ธรรมดานะ
ตอนแรกดูในคลิปนึกว่าเขาเขาไม่ได้ทำจริง
อืม
ก็ทำจริงอร่อย
เฮ้ย
เป็นไง
มันเปรี้ยวๆมันๆรสชาติคืออร่อยเลยอ่ะ
อืม อืม
ไม่เคยกินแกงพวกนี้มาก่อนเลยเป็นคนแบบไม่กินเลยอ่ะ
อืม
แต่พอได้ชิมรสชาติแค่น้ำอย่างเดียวก็อร่อยแล้วอ่ะสุดยอดค่ะ
อ่ามันเป็นจริงแล้วมันเป็นหัวเราะอะไรอ้วนอร่อยมากลูกเอ๋ยพี่จะบอกให้ ส่วนตัวนี้เอ่อมันแบนๆเด้นะ
ลองชิมดูดีกว่าฮะ
อะไรนะ
ลองชิมดูดีกว่า พี่แจ็คนั่นแหละครับเพราะหนูกินเผ็ดไม่เป็น
พี่ต้องชิมอยู่แล้วเพราะหนูขอร้องและอย่างหนึ่ง
ลูกบอสลูกบอสลูกบอส
ถูกต้องลูก
แล้วณัชชาไม่ลองชิมซะหน่อยเหรอคะบอกให้ทุกคนชิมหมดเลยน่ะ
ก็หนูไม่กินเผ็ดอะค่ะ
อืมเอาละ
กินด้วย
อืมอร่อยแล้วกับ
ไม่เคยป้อนน้องมาก่อน
อืมเอ่อเอาพริกแดงๆออกได้ไหมล่ะ มันจะแสบเหงือกดินี่อะไรเจ้าย้อยมานี่คืออะไร
ปลาแดก
ฮะ
ปลาแดก
ปลาแดกนี่ถ้าเกิดว่าไปขายเมืองนอกนี่
ผ่านการพาสเจอร์ไรแล้ว
น่า
เอาละ
อืม
ห้องน้ำเต็มเด้อเออ
ล้อเล่นลูก อร่อยยังไงก็อร่อยแบบเดิมครับผม อืมเอาเลย
และตอนนี้ commentator ทั้ง สาม ท่าน ชิมครบทุกเมนูแล้วล่ะครับ แต่จะอร่อยถูกปากและเรียกคะแนนไปได้เท่าไหร่นั้นรอลุ้นกันเมื่อครบทั้ง หก โชว์ครับ แต่ตอนนี้ไปดูครับว่าน้องเรียวและน้องอ้วนเลือกที่จะช่วยเหลือใคร
มื้อนี้ทุกผมสองคนที่มาเลือกซอยเหลือน้องซิวครับ เพราะว่าน้องซิวเป็นเด็กกตัญญูครับ ซอยพ่อแม่เฮ็ดงานครับ
สำหรับเด็กเก่งและมีน้ำใจแบบนี้ บริษัท King Power จำกัด ขอมอบถ้วยรางวัล May I Help You ให้กลับไปเป็นที่ระลึก พร้อมด้วยตุ๊กตาพิโกจิจากปตทมอบให้ นอกจากนี้ทางรายการยังมีนมไทยเดนมาร์กคิดดี นมโคสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง สนับสนุนนมสดให้น้องๆได้ดื่มในสตู และมอบให้กลับไปดื่มที่บ้านกันอีกด้วยนะครับสำหรับโชว์ต่อไปบอกไว้ก่อนเลยครับว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะเขามาด้วยใจจริง ๆ ใจที่อยากจะโชว์ และใจที่อยากจะช่วย จะเด็ดจะเจ๋งขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
こんなこといいできたらいいな。あんな夢こんな夢いっぱいあるけど、みんなみんなみんな叶えてくれる、不思議なポッケで叶えてくれる。世界旅行に行きたいな。どこでもドア。あんあんあん、とっても大好きドラえもん。あんあんあん、とっても大好きドラえもん。
โอ้โห ฮูลาฮูปอย่างเดียวก็ว่ายากแล้ว นี่เล่นฮูลาฮูปบน balance wheel ซะด้วย ไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ เก่งแบบนี้จะถูกใจ commentator ทั้งสามท่านหรือไม่ ช่วงหน้ากลับมาลุ้นกันต่อครับ นมไทยเดนมาร์ก ฉลาดเลือก เลือกคอนเซปต์
ก่อนอื่นแนะนำตัวอย่างเป็นทางการสักนิดหนึ่งฮะน้องแพรวา
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทัศพิชากิติพนังกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องแพรวาอายุสิบปีค่ะ
อ๋อ เขาบอกเล่นฮูลาฮูปเอวจะบางลงไม่ใช่เหรอ
เออ
นี่เล่นมานานขนาดไหนแล้วคะ
เล่นจน
ปีค่ะ
หนึ่งปี
หนึ่งปี
เมื่อก่อนนี่ตัวอย่างนี้
แล้วตอนนี้
ก็จะ
ตัวอย่างนี้
ทำไมถึงชอบเล่นฮูลาฮูปคะ
อืม
เพราะว่ามันสนุกค่ะ แล้วก็ทำให้มีความสุขค่ะ
ทำไมถึงว่าอยากมาออกรายการนี้คะ
อืม
เพราะว่าหนูอยากช่วยคนต่างๆค่ะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับตาเพราะหนูเป็นต้อหินค่ะ
ต้อหินเป็นยังไงครับ
ก็ไม่มีหาไม่มีทางหายแต่ว่าก็รักษาไว้คงที่ค่ะ
ไปเริ่มตรวจได้ยังไงฮะว่าเราเป็นอันนี้
ตอนนั้นเส้นเลือดฝอยในตาแตกค่ะ แล้วก็เลือดเต็มตาก็เลยพาไปหาหมอค่ะ แม่พาไปหาหมอ ก็รู้ว่าแม่หนูก็เป็นเหมือนกัน เพราะว่าเป็นจากกรรมพันธุ์ค่ะ
อยากคุยกับคุณแม่จังเลย
อยากเจอคุณแม่ไหม
ใช่อยาก
ครับ
แม่แอนครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
น้องเล่าให้ฟังคร่าวๆน้องเขามีอาการเส้นเลือดฝอยในตา
เส้นเลือดฝอยตาแตกค่ะ
จนคุณหมอตรวจพบ
ค่ะ
ว่าเป็นต้อหิน
ค่ะ ตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจอาการของต้อหิน ก็เลยไปปรึกษาคุณหมอถึง สองถึงสาม โรงพยาบาล ว่าอาการที่แท้จริงของต้อหินนี้มันคืออะไร
ฮะ
ได้คำตอบจากคุณหมอมาว่า เป็นโรคตาโรคเดียวที่ไม่สามารถผ่าตัด ไม่สามารถรักษาหาย ก็คือม่านตาจะปิดแคบเข้ามาเรื่อยๆ จน ปิดมิดไปเลยอะค่ะก็คือมองไม่เห็นก็คือบอด
ปิดไปเรื่อย
ๆ
ค่ะ
คุณแม่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับน้องยังไงบ้างฮะ
ครั้งแรกที่ทราบก็ร้องไห้เหมือนกันเพราะน้องเขาก็กลัวว่าน้องเขาตาบอดก็บอกชีวิตเราเกิดมาทั้งทีลูกสู้ต่อไปสู้ให้ถึงที่สุด
บอกลูกอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วน้องเขาว่ายังไงบ้างครับคุณแม่
เขาก็สู้ค่ะ
เขาก็สู้
ค่ะเขาก็ไม่ไม่ไม่เก็บมาคิดในตัวตัวนั้นค่ะก็พยายามหาวิธีให้เขาออกกำลังกายเล่นห่วงอะไรพวกนี้ก็คือดึงหลายๆอย่างเข้ามาให้น้องทำเป็นกิจกรรมเพื่อไม่ให้น้องคิดอะไรมาก
ค่ะ
ค่ะ
เห็นได้ข่าวว่าอะไรที่เป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องดวงตาอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่จะสนับสนุนมากๆ
ก็ทำบุญก็จะพาน้องเข้าไปช่วยทำบุญเผื่อบุญกุศลจะทำให้น้องไม่ตาบอดค่ะ
ครับ
ล่าสุดที่ไปมาก็คือไปร้องเพลงให้บ้านพักคนชราที่คลองห้ามาแล้วก็เด็กอ่อนอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็มีการกุศลอะไรเรี่ยรายน้ำท่วมอะไรก็จะไปช่วย
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเช่นที่คุณแม่มาพาน้องมาออกรายการนี้
ค่ะก็คือน้องเขาอยาก เพราะว่าครั้งแรกที่ออดิชั่นไม่ผ่าน น้องเขาไปฝึกฝนน้องเขาบอกเขาอยากจะช่วยเหลือถ้าด้านเกี่ยวกับมูลนิธิเกี่ยวกับตาหรืออะไรมาด้วยยิ่งดีคือน้องเขาเขาอยากจะช่วยจุดจุดนั้นก็บอกถ้าอย่างนั้นหนูก็ต้องฝึกตอนแรกไม่ได้อยู่บน balance wheel ค่ะคือเล่นห่วงอย่างเดียวแล้วคนจะเล่นห่วงเยอะมากก็เลยบอกว่าถ้าหนูอยากมาขึ้น balance wheel เลยลูกฝึก
แล้วพอมาวันนี้เนี่ยวันนี้แพรวาได้โชว์แล้วได้ใช้ความสามารถตัวเองในการช่วยผู้คนแล้ววันนี้หนูรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
ยังไงก็ขอให้
ครับ
การเป็นคนดีของหนูในครั้งนี้นะฮะได้มีผลสะท้อนกลับมาสู่ตัวหนูเองขอให้โรคต้อหินไม่ไม่ลามจนจนหนักนะฮะขอให้มันแบบเป็นแบบนี้แหละอยู่คงที่แบบนี้ที่เรายังมองเห็นได้แบบนี้นะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้ขอเสียงปรบมือให้กับน้องแพรวาหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะฮะดีใจมากๆเลยคุณแม่ก็น่ารักมากๆเลยพอรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ก็หนึ่งอย่างที่จะให้แรงยึดเหนี่ยวจิตใจกับน้องได้ก็คือเรื่องของการทำบุญ
ช่างเป็นเด็กที่จิตใจดีจริงๆครับความสามารถก็ไม่ธรรมดาแบบนี้ commentator ของเราจะว่ายังไงกันบ้างล่ะครับ
หนูเป็นเด็กที่จิตใจดีมากลูก รูปร่างจะเป็นยังไงก็ช่างแต่ตอนนี้พี่เจี๊ยบมองหนูสวยที่สุด หนูเป็นคนจิตใจดีที่สุดหนูทำเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองเป็นกำลังใจให้นะครับส่วนเรื่องของคะแนนน่ะพี่เจี๊ยบให้เยอะเลยล่ะ
นี่
นะครับ
ใจเราอะชนะได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นความใจสู้ความที่ เขาเรียกได้ว่าข้างในแข็งแรงมากๆและสวยงามมากๆของแพรวาจิ๊บเชื่อว่าเดี๋ยวน้องแพรวาก็จะเจอแต่สิ่งดีๆแน่นอนนะคะเป็นกำลังใจให้ส่วนคะแนนความสามารถเมื่อกี้บอกเลยว่าคะแนนไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับพี่แจ๊คง่ายๆเลยครับบางทีบางครั้งแพรวาอยู่ใน สถานการณ์แบบนี้มัน มันควรที่จะให้คนอื่นมาช่วยเหลือเขาแต่เขายังมีความคิดมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น หนูจำคำพี่แจ๊คคำหนึ่งไว้ว่าโลกเราใบนี้มันมีคำว่า ปาฏิหาริย์เสมอฟ้าหลังฝนปาฏิหาริย์มันเกิดไม่แน่หรอกลูกตาหนูอาจจะหายแล้วก็มองเห็นแล้วก็ไม่กลับมาเป็นแบบนี้อีกเลยก็ได้ครับลูกครับเชื่อพี่
ขอบคุณค่ะ
ทั้งคำชมและกำลังใจล้นหลามแบบนี้คะแนนคงไม่ต้องพูดถึงแต่คงต้องไปรอลุ้นกันหลังจบโชว์ที่หกครับซึ่งเหลืออีกเพียงสองโชว์เท่านั้น สำหรับเด็กเก่งและมีน้ำใจแบบนี้บริษัท King Power จำกัดขอมอบถ้วยรางวัล May I Help You ให้กลับไปเป็นที่ระลึกพร้อมด้วยตุ๊กตาพิโกจิจากปตท.มอบให้นอกจากนี้ทางรายการยังมีนมไทยเดนมาร์กคิดดีนมโคสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผสมนมผงสนับสนุนนมสดให้น้องๆได้ดื่มในสตูและมอบให้กลับไปดื่มที่บ้านกันอีกด้วยนะครับ
วันนี้หนูมาช่วยเหลือพี่ชิวค่ะ เพราะว่าหนูอยากให้พ่อแม่พี่เขามีรายได้ค่ะ จะได้เลี้ยงดูพี่ชิวค่ะ
สรุปผลการช่วยเหลือในตอนนี้เคสของพี่จิ๋วที่มาขอสนับสนุนจากเย็บผ้ามีน้องโนเกียและน้องแทนแทนเลือกให้ความช่วยเหลือส่วนเคสของน้องชิวที่มาขอสนับสนุนจากเย็บผ้าเช่นกันนั้นก็มีเชฟแห่งแดนประแดกและน้องแพรวาเลือกให้ความช่วยเหลือสำหรับโชว์ที่ห้าจะเป็นโชว์ไรและเลือกช่วยเหลือใครช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
ช่วง พลังความคิดสู่พลังการแบ่งปัน โดยกลุ่มปตท
ค่ะก็จะสอนให้น้องรู้จักคือแบ่งปันให้กับผู้ที่อาจจะด้อยโอกาสกว่าก็คืออย่างสมมุติว่ามีของอยู่ชิ้นหนึ่งเราพอที่จะใช้อยู่แค่นี้ส่วนที่เหลือเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปแบ่งให้ผู้อื่นได้ใช้ได้บ้างอาจจะมีความจำเป็นกับเขามากกว่าเราก็ได้
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าหนูก็ได้ไปสร้างความสุขให้ผู้สูงอายุ แล้วก็แบ่งปันผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือการที่สอนให้เขารู้จักคุณความดีก็คือต้องปฏิบัติให้เขาเห็นด้วยว่าบางสิ่งบางอย่างเราต้องทำให้เขาเห็นว่ามันเป็นยังไงการที่ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่คิดถึงสิ่งตอบแทนอันนั้นคือประเด็นหลักที่ทางครอบครัวจะสนับสนุนนะคะ
ขอขอบคุณ กลุ่มปตท.
สีวูเทคสีสันสวยไม่สิ้นสุด ดับเบิลยู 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 ดอท click for clever ดอท คอม ผ่านไปแล้วทั้งหมด สี่ โชว์ครับ แต่ละโชว์ก็เด็ดไม่แพ้กัน อีกทั้งน้องๆแต่ละคนก็มีจิตใจที่ดีซะด้วย และโชว์ต่อไปนี้ก็ไม่เป็นสองรองใครจริงๆครับ
นบเอ่ย นบ เกต ขอไหว้ไทยเทเวศทุกทิศเนือสา อีกพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ตรงเวลา เอ่ยอีกบิดรมารดา ครูอาจารย์ ศิลปินทุกแขนงครับก่อนจะทำการแสดงจะต้องทำการไหว้ครูเสียก่อน ครูนั้นเปรียบเสมือนเป็นผู้ให้ครับ เราก็ ไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของไทย สัญญาณการต่อสู้ครับ ถึงไทยเล็กเล็กยังดีพริกขี้หนู พริกหยวกใหญ่หรือจะสู้ขี้หนูได้แม้นใครลิ้มชิมรสเผ็ดถึงใจศัตรูหน้าไหนใครกล้ามาราวีเอาละครับนี่คือการเดินแปลงหรือออกตีแปลงตามระเบียบการแข่งขันกีฬานักเรียนกรมพละศึกษา และ ซึ่ง จดจดจ้องจ้องครับวันนี้ใครดีใครอยู่ มาดิเอาชับเอาชับนี่เอาละครับนี่ครับต้องได้รับทำการฝึกฝนเป็นอย่างดี นะครับ เอาละครับวับชับนี่นะครับเอานี่เฮ้ยชับเข้ามานี่เอานี่แน่เฮ้ยชับ กระโดดถีบเอาวับเอาไอ้เฮ้ยไอ้เจ้าไปชับเอาโอ้โหเอานี่แน่เอาวับไอ้จระเข้ฟาดหาง บรรพชนไทยจะยอมอุทิศพีกายให้แก่ชาติจะมุ่งมาดล้างให้สิ้นกินเสี้ยนหนามมูฮัมหมัดคิดลายหมายคุกคามอย่าได้หยามเหยียบย่ำข้ามถิ่นไทยและอาวุธดาบสองมือนี้เป็นอาวุธที่ทหาร ที่รักษาจตุรงคบาทนะครับใช้ในการทำศึกสงครามในอดีตผู้ที่เล่นดาบสองมือนั้นจะต้องมีฝีไม้ลายมือเอาละครับนี่นะครับพบเอามาสิเอานี่แน่เฮ้ยชับไปเอ้ยวับไปเอ้ย จะทีบเอาไว้ก่อนเอามาที่เอาจับเอ้ยเฮ้ยนี่เนี่ยวับเอ้ยเอาไว้ชึบเอานี่เอาเอาจับเอาเฮ้ย ยังไม่พอครับต่อด้วยอาวุธง้าวกับง้าวศึกชนช้างทำยุทธหัตถีพระสังหารอุปราชขาดคอช้างสิ้นชีวีโลกสดุดีกึกก้องทั่วโลกาเอาเอานี่เนี่ยไอ้ชะไปโอ้ยระวังกรรมการไอ้ชะเอาไว้จักเอานี่เนี่ยเฮ้ยเอาบับมาดิเอาเอาเอาติด เฮ้ยวับปาดคอจิกวัดกระโดดตีเข้าไปเอามาโอ้ยนี่เนี่ยเอาชับไอ้แทงล่างแทงบนแทงหลังโอ้โหโดนเตะเอาวับไปเฮ้ยชักเอาวับจระเข้ฟาดหางสองชั้นนี่เนี่ยสวนกันคนละที
โอ้โห ดุเด็ดเผ็ดมันจริงๆครับสำหรับโชว์นี้ นี่แค่เริ่มต้น ก็ทำเอาพิธีกรและ commentator ของเราเกร็งไปทั้งตัวแล้วล่ะครับ ครั้งหน้ามาติดตามกันต่อว่าน้องๆกลุ่มนี้จะมีทีเด็ดอะไรมาอวดเราอีกครับ และสำหรับน้องๆที่อยากจะโชว์ความสามารถ หรือผู้ที่ต้องการจะขอให้พวกเขาช่วยหน่อยนะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทาง Facebook Fanpage หรือ ไอ จี รายการ May I Help You ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ
เอาละครับไม่มีพวกใครครับเป็นการตะลุมบอลนะครับในอดีต
วาดภาพลายไทย
ครับ
ถนัดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
สองขวบครึ่งครับ
เดี๋ยว
ฮะ
เท่าไหร่ฮะ
สามสิบ
เต็มไปเลย
แล้วทีมนี้ก็ได้ไป